ความยาว120เมตรนะครับไปพัดทางหานลม น่อย20สิพประธานพอคนแบบครับน่อย20เมตรเม็ธรรมดาเล่นข้นครับเขาจะเอาครับเก่งเนาะเอินมาต้องเทียบ မိသာလေရပူလားသာလေရလျှံတူဘန်းပူလား